เรื่องย่อละคร ปมเสน่หา ออกอากาศทุกวันพุธถึงวันพฤหัสบดี เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง สาม กด สามสาม เริ่มวันพุธที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดอกเตอร์ปริฉัตร คุณอนันต์ แพทริเซีย กู๊ด ไลฟ์โค้ชชื่อดัง ได้รับรางวัลบุคคลดีเด่นด้านพฤติกรรม และช่วยเหลือสังคมประจำปี พายุ วรินทร์ปัญหาการ นักธุรกิจหนุ่มกลุ่มพลังงาน ด้านพลังงานพิเศษ ติดต่อให้เธอมาเป็นวิทยาการพิเศษของบริษัท ปริฉัตรตอบตกลง ตริน จรณโสรัตน์ สามีของพิมพกา พิชชาภาพันธุมจินดา พร้อมกับพิมพ์อัปสร ณัชชาบุญประชม สองสาวพี่น้องทายาทตระกูลธุรกิจโรงแรมระดับต้นของประเทศ ทั้งสามมาร่วมในงานสัมมนาของบริษัทของพายุ ทันทีที่ปริฉัตรพบคนทั้งสามนี้ เธอถึงกับเสียอาการไปชั่วขณะ คาสโนวาตัวพ่ออย่างตริน หาโอกาสเข้าหาปริฉัตรจนพิมพกาออกอาการหึงหวง ความรักของปริฉัตรกับพายุก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยมีสุพินดา นวินดาเบอร์ตอตตี้เพื่อนสนิท กับพหุพจน์วริศทิพโกมุต ลูกน้อง คอยเป็นพ่อสื่อแม่ชักเชียร์ และกรรมเทพตัวน้อยอีกคน คือน้องนิ่ม เด็กหญิงธัญพัฒน์อิทธิวิบูลย์ หลานสาวตัวดีของพายุ ปริฉัตรเผอิญเข้ามาอยู่ในเหตุการณ์ของเฟิร์น อาทิชนันท์ศรีเสวก พนักงานโรงแรมที่แสดงตัวเป็นเมียอีกคนของตริน พิมพกาฟิวขาด ตบตีพนักงานกลางล็อบบี้ และปาริฉัตรรู้ความจริงอีกเรื่องว่าน้องนิ่มคือลูกของตรินและพิมพกา และพวกเขาคือลูกพี่ลูกน้องของพายุ ปาริฉัตรทบทวนเรื่องเฟิร์น เธอเจอผู้ชายแปลกหน้าที่มาทำร้ายเฟิร์น ปาริฉัตรเป็นคนช่วยเฟิร์นเอาไว้ คนร้ายที่ทำร้ายเฟิร์นเป็นกลุ่มเดียวกันที่เคยทำร้ายปริม ปุณปรีดีคุ้มพร้อมรอดสวาท ผู้หญิงที่มีความเกี่ยวพันกับเธอในอดีต ปริฉัตรอยากรู้ว่าใครเป็นคนบงการกันแน่ ในเวลาเดียวกัน พายุโดนพอพล สุเมธองอาจ ผู้เป็นพ่อเร่งรัดให้แต่งงานกับสิริยุพาง ธนัญญาสิรินิ่มนวลสกุล ลูกสาวของเสรี ปกาสิทธิ์โบสุวรรณ และลำพาง ออนอนงปัญญาวงศ์ แต่พายุรักเธอเหมือนกับน้องสาว พายุถือโอกาสพาปริฉัตรเข้าบ้าน และอ้างกับครอบครัวว่าปริฉัตรคือคนรักของเขา และดูท่าทางคุณย่าพุ่ม ดวงใจหทัยการ จะเอ็นดูปริฉัตรเป็นอย่างมาก คลิปพิมพกาตบตีกับเฟิร์นที่โรงแรม สร้างชื่อเสียให้กับธุรกิจเป็นอย่างมาก สร้างความโมโหให้กับพกา สวงสุดาลาวัลย์ประเสริฐ แม่ของพิมพกากับพิมอัปสร พกาปากไล่ตริน หากแก้ไขเรื่องนี้ไม่ได้ ตรินเอาเงินฟาดหัวเฟิร์นให้แก้ข่าวให้ตรินกับพิมพกา เพื่อให้พ้นข้อกล่าวหาจากสังคม ปาริฉัตรยิ่งเจ็บใจที่คนเลวไม่ถูกเปิดโปงสักที เธอจึงเปิดเกมเปิดโอกาสให้ตรินเจอเธอได้ง่ายขึ้น และตรินเองก็ไม่พลาดโอกาสที่จะได้ใกล้ชิดกับปริฉัตร เขาเชื่อว่าปริฉัตรมีใจให้เขาเหมือนกับผู้หญิงคนอื่นๆอย่างแน่นอน ปริฉัตรปั่นหัวทั้งตรินและศักดิ์สรร เอกพงษ์จงเกตกร สามีของพิมพ์อัปสร ทำให้พิมพ์อัปสรถูกศักดิ์สรรแหกหน้า เมื่อเข้าข้างปริฉัตร พิมพ์อัปสรจึงแท็กทีมกับพิมพการ่วมกันเล่นงานปริฉัตร ในขณะเดียวกันก็เริ่มตั้งข้อสงสัยว่าปาริฉัตรเป็นใครกันแน่ ปาริฉัตรแอบซ่อนเรื่องทั้งหมดไม่ให้พายุสงสัย เพราะไม่อยากให้พายุมองว่าเธอเป็นคนไม่ดี พายุเองก็ไม่ได้เอะใจอะไร กลับรู้สึกรักปาริฉัตรอย่างถอนตัวไม่ขึ้น ถึงแม้สิตางจันจิราจันพิทักษ์ชัย ดาราสาวรุ่นน้องที่แอบรู้เรื่องลับๆของปริฉัตรจะคอยเตือนพายุตลอด แต่พายุไม่เคยเชื่อสิตางเลย ปรารณล่วงรู้ว่าปริฉัตรต้องการทำลายครอบครัวของตินและพิมพกา จึงเตือนสติให้หยุดก่อนที่อดีตจะทำลายปัจจุบัน ทุกอย่างล้วนเป็นปม รอวันที่จะคลี่คลาย ปมเสน่หา เริ่มพุธแรกวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางช่อง สาม กด สามสาม